ตำนานผีปอบสุดเฮี้ยน
ตำนานผีปอบสุดเฮี้ยน
แห่งภาคเหนือและภาคอีสาน
แห่งภาคเหนือและภาคอีสาน
ปอบเป็นผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อพื้นบ้านของไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน โดยเชื่อกันว่าเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆ กินเท่าไรก็ไม่อิ่ม และมีความเชื่อว่าผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้น มักจะเป็นผู้เล่นคาถาอาคม หรือคุณไสย พอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้ หรือกระทำผิดข้อห้าม ก็จะกลายเป็นปอบ ผู้ที่เป็นปอบจะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ปอบเป็นผีที่ไม่มีรูปร่าง หรือตัวตนเหมือนผีแม่นาค ผีกระสือ หรือผีอื่นๆ แต่ปอบคือจิตวิญญาณชั่วร้ายที่จะเข้าแฝงร่างสิงสู่คนที่เป็นสื่อให้ และใช้ร่าง หรือรูปลักษณ์ของคนคนนั้นไปกระทำการไม่ดีต่างๆ และเชื่อด้วยว่า หากวิญญาณปอบเข้าสิงสู่ผู้ใด จะกินตับไตไส้พุง ของผู้ที่โดนสิงจนกระทั่งตาย ผู้ที่โดนกินจะนอนตายเหมือนกับนอนหลับธรรมดาธรรมดา ไม่มีบาดแผล ซึ่งเรียกกันว่าไหลตาย ส่วนผีกะเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ ผีพวกนี้จะมีลักษณะคล้ายผีปอบ คือเข้าสิงในคน และชอบกินของสดของคาว คนที่เลี้ยงผีกะเป็นคนที่มีวิชาอาคม เล่นคุณเล่นของ ผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดิน โดยมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อไว้ โดยจะวางไว้บนเพดานบ้าน เจ้าของจะเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง ผีกะ แต่เดิมคนที่เริ่มนำมาเผยแพร่คือพวกลิเก หรือพวกนักดนตรี ที่แสดงการละเล่น เรียกว่าผีกะพระนาง ผีกะชนิดนี้มีลักษณะคล้ายวอกหรือค่าง ตัวเล็กๆ2ตัว มักจะนั่งบนบ่าคนเลี้ยง ผีกะชนิดนี้มีคุณประโยชน์ตรงที่ หากใครเลี้ยงไว้ ไม่ว่านักแสดงจะขี้เหร่แค่ไหน พอตกกลางคืน มันจะเลียหน้า ทำให้ยิ่งดึกยิ่งงดงาม การเลี้ยงผีกะเริ่มแพร่หลายสู่ภาคเหนือในจังหวัดต่างๆ จนกระทั่งแยกเป็นหลายชนิด ผีกะมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์ หากใครเลี้ยงไม่ดี ปล่อยให้ผีกะอดๆอยากๆ มันก็จะทำให้เจ้าของกลายสภาพเป็นครึ่งคนครึ่งผี ชอบสิงสู่ชาวบ้าน กินตับไตไส้พุง ต้องหาหมอผีมาไล่ออกไปเป็นประจำ ลักษณะของผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง ผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง หรือที่ชาวอีสานมักเรียกกันว่า ปอบเข้า จะมีอาการแตกต่างกันไปต่างๆนานา บางคนอาจแสดงกิริยาอาการดุร้าย บางคนอาจจะนอนโทรม คล้ายคนป่วยไข้อย่างหนัก ในขณะที่บางคนจะร่ำไห้ลำพันไปต่างๆนานา โดยมากผู้ที่ถูกปอบเข้าสิง จะร้องเรียกหาอาหารดิบๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกตับหมูตับไก่ และเวลากินอาหาร ก็จะแสดงความตะกะมุมมาม และกินได้จุผิดปกติของมนุษย์ เมื่อญาติพี่น้องรู้ว่า คนป่วยผู้นั้นถูกปอบเข้าสิง ก็มักจะไปตามหมอผี ให้ช่วยมาขับไล่ผีปอบ ให้ออกจากคนป่วยผู้นั้น ในปัจจุบันนี้ เรื่องของผีเข้า ได้มีนักมนุษยวิทยา จิตแพทย์ และนักจิตวิทยาชาวตะวันตก ให้ความสนใจและวิจัยเรื่องนี้ เพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน แต่ความสนใจนี้มุ่งไปในแง่ของความเชื่อถือเรื่องผีเข้า ว่ามีความสัมพันธ์กันกับการเจ็บป่วยทางจิตเวชศาสตร์ และสุขภาพจิตประจำท้องถิ่นทั้งนั้น มากกว่าจะไปพิสูจน์ว่าผีมีจริงหรือไม่ ซึ่งในปัจจุบันนี้ ในสหรัฐอเมริกา ยุโรป และออสเตรเลีย ปรากฏว่าได้มีคนยวน ลาว เขมร อพยพเข้าไปอยู่เป็นจำนวนมาก และผู้คนเหล่านี้ได้ไปสร้างความงุนงงสงสัยให้แก่ฝรั่ง เนื่องจากเกิดมีอาการผีเข้าหรือถูกของ ให้จิตแพทย์ฝรั่งได้เห็น ซึ่งพวกแพทย์เหล่านั้นไม่คุ้นเคยกับเรื่องเหล่านี้มาก่อน ในปัจจุบันนี้จึงทำให้เกิดมีการศึกษาอย่างกว้างขวางมากขึ้น ในแต่ละวัฒนธรรม จะมีการให้ความหมายต่ออาการป่วยทางจิตใจ และร่างกายในแบบที่แตกต่างกัน แต่ถ้าอาการป่วยเหล่านี้ เกิดจากเงื่อนไขทางสังคมและวัฒนธรรม นักมนุษยวิทยาจะเรียกอาการเหล่านี้ว่า อาการป่วยทางวัฒนธรรม จะแสดงออกทางพฤติกรรม อารมณ์ และความรู้สึก ซึ่งสาเหตุของความผิดปกติเหล่านี้อาจมิได้มาจากเชื้อโรค หากแต่เกิดจากสภาพแวดล้อมทางสังคม วัฒนธรรม ที่บุคคลนั้นใช้ชีวิตอยู่ จากเรื่องเล่าที่ถูกเล่าต่อกันมาเรื่อยๆ นำไปสู่การสร้างเป็นภาพยนตร์บนจอเงิน ที่อาจจะลดทอนความน่ากลัวจากตำนานไปอยู่บ้าง จนกลายมาเป็นความตลกที่สร้างภาพที่น่าจดจำ และทำให้พวกเรานึกถึงนักแสดงที่เข้ามารับบทปอบหยิบอย่างคุณณัฐนีสิทธิสมาน จากภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบ ได้รับความนิยมจนนำมาสร้างภาคต่อถึง 14 ภาค ตั้งแต่ปี 2532 ถึง 2554 มาจากนวนิยายของเหมเวชกร ต่อมา ภาพยนตร์เรื่อง บ้านผีปอบ ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติ ประจำปี 2558 ซึ่งทำให้ปอบหยิบโด่งดังและเป็นที่รู้จัก มีภาพจดจำเป็นวิธีการหนีผีที่แปลกๆ เช่น วิ่งหนีลงตุ่ม วิ่งขึ้นต้นไม้ เหาะข้ามคลอง หรือแม้กระทั่งตัวละครอื่นๆ ก็มีการแกล้งผีปอบกับต่างๆนานา อย่างเช่น การทาสีเป็นประตูลวง ในขณะเดียวกันที่ตัวผีปอบเองก็มีวิธีวิ่งไล่จับคนแปลกๆ เช่น ขี่บั้งไฟ ขี่มอเตอร์ไซค์ จากเรื่องเล่าตำนานผีปอบ ที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ถึงความน่ากลัวปนสยอง และอาจจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ยากในทางวิทยาศาสตร์ เราในฐานะเป็นเด็กยุคนี้ ก็ไม่รู้ว่าผีปอบตัวเป็นๆจะมีความน่ากลัวอย่างไร คงจะมีแต่รุ่นพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายของเราเท่านั้น ที่เคยได้สัมผัสถึงเรื่องราวเร้นลับดังที่กล่าวมา แต่ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า ผีปอบมีอยู่จริงหรือไม่อย่างไร ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ